วันนี้มาดักหนูกับน้องไม้ครับมิยานนี่เอากลับมาด้วย
กันวะ6 อัน
6-7 อันครับ ไม่ดักก็ต้องเยอะครับ เอาแค่พอกินนะครับ
พอกินนี่คือ
พอกิน
6 อันได้กี่ตัว
6 อันเฮ้ยอย่าไปหวังผลดิตัวเดียวก็พอกินแล้วเราอะ
ได้ตัวเดียวจริงๆขึ้นมา
ห ลังจากวันเช้านี้กินหนูไปบอกอร่อยเย็นนี้มาหาดักหนูกันไปดักหนูกันครับ อันนี้ก็จะเป็น ป่าหญ้าขนนะครับ
ทำไมถึงเรียกว่าป่าหญ้าขน
มันป่ามันมีหญ้ามันมีขน เห็นไหม ดูใกล้ๆหญ้าอันนี้ขน
อ๋อคันไม่ใช่
ไม่ค่อยคันเท่าไหร่นะ ไปเดี๋ยวไปหาดักหนูกันครับเรา
โอ้โหเข้ามาทำอะไรเนี่ย
ดักหนูไง อันนี้เราใช้ข้าวโพดครับ ใช้ข้าวโพดก่อน
ไหนอะ
นี่ไง ดูลองดู ใช้ข้าวโพดครับ
หนูมันกินข้าวไม่ใช่
ข้าวโพดกินขี้ใต้กินเดี๋ยวเราสลับกันไปครับขี้ใต้บ้างข้าวโพดบ้าง
คืออะไรขี้ตาเลยเนี่ย
ขี้ใต้คือขี้ใต้จริงๆเขาไว้สำหรับจุดไฟ แต่มันมีกลิ่นหอม เขาก็นิยมเอามาดักหนูกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาใช้จุดไฟหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปดักคันที่สองครับ
โคตรรกอะ
อันนี้อันที่สองที่เราดักไว้นะมัน เห็นไหมมันมีรอยกัด อันนี้มันเป็นรอยกัดใหม่ ค่อนข้างที่จะใหม่เราเลยดักไว้เห็นไหมหญ้ายังเขียวเลย แล้วมันก็มีรอยทางออกวิ่งมากัด
ไหนทาง
นี่ไง ลักษณะทางมันไม่ทางไม่ได้แบบวิ่งเลื่อมมาในทุ่งไงอันนี้มันแค่วิ่งออกหากินแต่ในทุ่งมันหาวิ่งตามหัวคะนาอันนี้มัน วิ่งออกมาหากินอาจจะ ตัวอื่นวิ่งเงี้ยแล้วมาเจอกับเราอะไรเงี้ยมันก็จะกิน
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
อันนี้เป็นข้าวโพดครับ เหมือนเดิม เห็นไหมรอยกัดข้างล่างรอยมันกัดเยอะ แล้วก็ดักไว้เผื่อมันจะมาออกมาหากิน อันนี้มีรอยขี้ด้วย
ถ้าสมมติว่ามีเนี่ยลูกหนูมากินมันจะดีดอะ
ลูกหนูอาจจะไม่ติดเพราะว่าตัวมันเล็กกลับเราได้เราดีดไปถึง มันเป็นหนูใหญ่ๆหน่อยที่มันหนีบได้
ไม่เห็นเอาแบบฟันมา
มือดิ
ฟัน
เป็นฟันอะเวลามันมีแบบที่ซื้อมานะ
แต่ถ้าดีดแล้วมันจะตายไม่ใช่
ตายนี่ก็ตายแต่ตัวใหญ่ๆมันก็ไม่ตายมันจะหนีบนิ้วเรา เวลาที่เราดักพลาด ไปเดี๋ยวรีบไปดักดีกว่าเดี๋ยวไปดูกลางคืนทีว่า อาจจะดักประมาณสัก10 กว่าอันครับเดี๋ยวเอาไปเอากลับ ที่บ้านดักแค่ป่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูกลางคืนว่าเราจะได้กันไหม อันนี้มันรอยกัดใหม่ๆครับรอยวิ่งมากัด
หอมอ่ะ
หอมไหมได้กินไหม
ไม่กิน
เนี่ยเราจุดไว้ให้มันหอมครับที่ได้จุดไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เผา ไม่ได้ก็เป่าให้มันดับแล้วก็เผาบ้าพูดผิด เนี่ยกลิ่นก็จะหอมแล้วก็วางตำแหน่งไว้ เรามีตรงนี้นะกลางคืนมาส่องหาเลยหาง่าย
อืม
อันนี้เราเองลองดูธงเราดักไว้ก็หลายอันแล้ว เดี๋ยวเรามาเลาะมาดูกันกลางคืนอีกทีครับเดี๋ยวพาน้องไม้มาเลาะหนู ดูดิว่าวันนี้เราจะมีหนูให้น้องไม้กินสักกี่ตัวเอากี่ตัวน้องไม้ ตัวเดียวได้ก่อน
10 ตัว
โอ้โหแพงเลย ส่งมาที่เองเลยไปรอดูกลางคืนครับว่าจะได้ไหม
เฮ้อ
ตัวเดียว
10
ลงมา วันนี้มาเลาะหนูก็สมัยครับน้องไม้ อันนี้อันแรกครับ เอ็งว่าติดไหม
ไม่
รอยมีดิ้นวะ กลับหาย กลับหาย
อ้าวแสดงมันลากไปด้วย
มันดิ้นหลุดเหรอสมัย
มันดึงไปแล้วก็ดิ้นหลุดเหรอ
เออ มันดิ้นหลุด อันแรกลั่นครับ อ่ะเดี๋ยวดักไว้เหมือนเดิม อันแรกลั่นนะครับ ไปดูอันที่สองกัน อันนี้เดี๋ยวดักไว้เหมือนเดิมนะ อันนี้ยังไม่ลั่น ยังไม่เอามากิน ก็เลยมาที่ไหนวะ อันนี้ก็ยังไม่ลั่น ยังไม่ลั่น ทำไม หญ้ามันสูงไม่กลัวเตี้ยวะ
เหมือนสูงกว่าเดิมเลย
อ้าวทำไมตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
ไหน
นี่
อุ้ย ฟันเหลืองหน่อยหนีบคอด้วยอ่ะ
พี่ปล่อยตั้งแต่นะ
เออ
ขี้แตกพอดีเลยวะ ขี้แตกเลย มาแล้วครับหนึ่ง
นี่ตายแล้วใช่ไหม
ตายนานแล้วแข็งแล้ว
น่าจะมันดักได้สักแป๊บมันก็มากินเหรอ หนีบคอด้วยไม่ตายได้ไง
นี่ครับ หนึ่งแต้มครับวันนี้ หนูใหญ่เลยครับ
หนูอะไร
หนูพุกหนูแผงหนูพุก หนูพุกใหญ่ครับ
ไม่ติดเลยดิ
ไม่ใช่ติดไอ้ติดหนูแผง เดี๋ยวนี้เอาดักไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่สมัย
ได้เหรอ
ได้ จำได้ไหมอันที่ใต้
เออ
ที่พี่บอก
เฮ้ยแต่ละจุดตรงนี้ไม่ใช่ตรงนู้นเลยตรงนี้เหรอ
จุดตรงนี้จุดตรงนี้นี่ไงธงไง ที่พี่มัดไว้น้อยๆเนี่ย
ทำไมหนีบแต่คอทั้งนั้นเลย
ก็มันกินเนี่ยเห็นไหมเหยื่อพอดี มันก็เลยหนีบคอ แต้มที่สองครับ แต้มที่สอง นี่ที่ใต้ครับ เมื่อกี้ข้าวโพดนะครับอันที่ใต้ครับ นี่สองแต้มละ สองแต้มแล้ววันนี้
ตัวพอๆกันเลย
โอ้ยดินพี่
<laughs>
เฮ้ยทำไม
อะไร
แต้มที่สามว่ะตัวนี้ไม่ตายว่ะ ตัวนี้หนีบจมูก
อุ้ย หน้าเหมือนทำท่าเหมือนหมาเลย
หนีบจมูก ไม่ตายแน่
เอาแล้วทำไง
เดี๋ยวพี่ดึง
ดึงเธออ๋อดึงให้ตายอะ เฮ้ยเสียงขู่
นี่ครับ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
สามแต้ม ตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลยครับ ไปรออันต่อครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ติด แต่เหมือนมีรอยมันขี้ใส่วะไม่ใช่รอยกัดยาใหม่ๆ
ขี้เก่าป่ะ
ต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องมาเลาะอีกที น่าจะนี่ อันนี้น่าจะติดกับยายที่เอาติดครับติด
เอาเห็นแล้วนะ
ครับ กับยายที่เราดักไว้ตรงนี้ไปตรงนู้น
ก็มัดไว้ไม่ใช่
มัดไว้
หุ้ยตัวใหญ่เลย
นี่ก็ตัวใหญ่ นี่ครับแต้มที่สี่ครับหนูพุกทั้งนั้นเลยที่นี่
ตายนานยัง
อันนี้ยังไม่นานยังไม่แข็ง เราตายนาน แข็ง อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนดูเหยี่ยวนะ เราจะดักไว้เหมือนเดิม เช้าเราจะมารออีกที
โอ้ย
ซุป ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ ติดเปล่าไม่รู้ ยังไม่ติด เพราะเห็นข้าวโพด นี่อันนี้ ไม่ติดครับอันนี้ ดีเฉย ไปเราไปเดินดูอีก ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างกลางคืน จำไม่ได้ นี่ครับวันนี้เราได้กี่ตัวสบาย
สี่เหรอ
4 ตัวครับหนูใหญ่ด้วย หนูนี่กินอร่อยครับแต่หนูท้องขาวมันจะเนื้อหนังกระดูกมันจะกรอบ
หางมันเบลอเลย
แต่อย่างเงี้ยมันได้ความ มัน และกลิ่นดีกว่าหนูท้องขาวครับ
มีขี้แหละ
สมัยทำอะไรกินดี
ทอด
ทอดกินเดี๋ยวไปทอดหนูครับคลิปหน้าเดี๋ยวให้น้องไม้ทำหนูแล้วก็ทอดกินกันนะครับฝากติดตามเลยครับ จะถ่าย